ข้อสอบข้อยี่สิบห้าเป็นข้อแจกแต้มที่อาจจะมีมาบ้างนานๆครั้งนานๆครั้งนะ เออนานๆครั้งอ่ะโอเคโจทย์บอกว่าอะไรเอ่ย sun ดวงอาทิตย์ โลก Earth อ่ะและดวงจันทร์ moon แบบนี้ ถ้าเขาบอกว่าแสงมัน ไม่สามารถออยู่ในแนวเดียวกันและคนที่อยู่บนโลกไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วและอาจจะไม่มีออกสอบด้วย <laughs> ง่ายแบบไม่มีอะไรกันมีคนบอก <laughs> ง่ายมากๆง่ายแบบ แต่บางครั้งก็อาจจะมีนะเพราะฉะนั้นข้อยากต้องทำได้ข้อง่ายต้องไม่พลาดข้อนี้คือเกิดจันทรุปราคาเกิดขึ้นในเวลากลางคืน